ไคฮาเวิร์ตตัวรุกอเนกประสงค์ของเชลซี ผันอาสาโทมัส ทูเคิลเพื่อเป็นคนแบกหน้าที่ทำประตูให้กับทีม ระหว่างรอให้หัวหอกตัวหลักโรเมลู ลูกากู หรือติโม แวร์เนอร์ฟื้นจากอาการบาดเจ็บ ลูกากูเจ็บข้อเท้า แวร์เนอร์เจ็บต้นขา ทั้งคู่ต่างเดี้ยงมาในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกลุ่ม F ที่ถล่มมัลโม่ โดยโทมัส ทูเคิลส่งสัญญาณเปิดกว้างแก่กองหน้าที่เหลือ หากใครซ้อมดีเอาตัวจริงไปเลย นั่นทำให้แข้งวัย 22 ไม่ปิดบังว่าอยากกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งในบทบาทหัวหอกตัวเป้าหรือคู่เพลย์เมคเกอร์เบอร์ 10 ผมหวังว่าอาการบาดเจ็บของพวกเขาจะไม่เลวร้าย และก็ยังไม่ทราบรายละเอียดอาการบาดเจ็บสักเท่าไหร่ แต่ก็มีโอกาสได้คุยกับติโม ก็บอกคร่าวๆว่าทราบผลละเอียดวันพฤหัสหลังเข้ารับการสแกนด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า MRI พวกเขาคือกองหน้าระดับหัวกะทิ ก็หวังว่าคงไม่มีอะไรแย่ๆเกิดขึ้น ผมทราบว่าการแข่งขันที่รออยู่ข้างหน้ามันยาก แต่เราก็ต้องเอาชนะให้ได้ทุกเกม นั่นคือความทะเยอทะยานที่มีสำหรับเกมกับนอริช สถานการณ์แชมเปี้ยนส์ลีกกลุ่ม F ที่ผ่านมา 3 เกมสิงห์บลูอยู่ในอันดับ 2 ตามหลังยูเวนตุสจ่าฝูง 3 แต้ม ด้านฟุตบอลลีกเป็นอันดับ 1 แต่แต้มมากกว่าลิเวอร์พูลแค่แต้มเดียวเท่านั้น โทมัส ทูเคิลผู้จัดการทีมเชลซี ยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยว่าโรเมลู ลูกากูกับติโม แวร์เนอร์สองกองหน้าของทีมอาจจำเป็นจะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลาหลายวัน หลังจากพวกเขาได้รับบาดเจ็บจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม นัดที่เชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เอาชนะมัลโม่ 4-0 เมื่อวันพุธที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา เกมนี้ทูเคิลตัดสินใจส่งทั้งลูกากูและแวร์เนอร์ลงเป็นตัวจริง แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้อยู่ในสนามจนจบ หลังจากลูกากูได้รับบาดเจ็บข้อเท้า ต้องโดนเปลี่ยนออกนาทีที่ 23 ส่วนแวร์เนอร์ได้เล่นถึงนาทีที่ 44 เท่านั้น หลังมีอาการเจ็บแถวเอ็นหลังหัวเข่า กุนซือชาวเยอรมันกล่าวว่า ลูกากูมีอาการข้อเท้าบิด ส่วนของติโมเป็นอาการเกี่ยวกับเอ็นหลังหัวเข่า ผมคิดว่าพวกเขาคงต้องพักหลายวันอยู่ ตอนนี้เราเหลือคริสเตียน พูลิซิชให้ใช้งานเท่านั้น แน่นอนเราคิดถึงนักเตะทุกคน แต่เราไม่มีอะไรแก้ตัวแน่นอน ลูกากูมีอาการข้อเท้าบิด จากการโดนทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษ ส่วนติโมมีอาการบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่า ทั้งคู่ต้องใช้เวลาพักรักษาตัวระดับหนึ่ง พวกเขาจะอดช่วยทีมในบางนัดหลังจากนี้ แต่ผมไม่รู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจของตัวเอง ที่ส่งทั้งคู่ลงเล่นตัวจริงในเกมกับมัลโม่เลยนะ นี่เป็นช่วงที่เราต้องทำให้ลูกากูมีความมั่นใจสักหน่อย เรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้เป็นปกติอยู่แล้ว มันก็ถือว่าเราโชคร้ายเท่านั้น โจโค ตำนานกองกลางตัวรุกชาวอังกฤษ ออกโรงฟันธงอย่างมั่นใจว่า โรเมลู ลูกากู และคริสเตียโน โรนัลโด มีโอกาสคว้ารางวัลดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้มากกว่าโมฮาเหม็ด ซาลาห์ที่โชว์ฟอร์มแจ่มสุดๆอยู่ในปัจจุบัน ส่วนตัวผมมองว่าโรเมลู ลูกากู กับคริสเตียโน โรนัลโด น่าจะคว้ารางวัลดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ไปครอง เพราะพวกเขาคือกองหน้าอันดับ 1 และ 2 อยู่ณปัจจุบัน การที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์หรือคนอื่นๆ จะสอดแทรกเข้ามาเบียดแย่งรองเท้าทองคำไปครองได้นั้น หมายความว่าทั้งลูกากูและโรนัลโดต้องเจ็บจนพักยาวเท่านั้น แต่หากไม่มีความโชคร้ายหรือเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้น ทั้งลูกากูและโรนัลโดจะรักษามาตรฐานการยิงประตูต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนจบซีซั่นด้วยการแย่งชิงตำแหน่งดาวซัลโวกันเพียง2คน อาจจะชนะกันแบบเฉือนๆเลยด้วยซ้ำ ซึ่งผมหวังว่ามันต้องสนุกมากๆอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม หลังผ่านการแข่งขันในลีกไปทั้งหมด 8 นัด โมซาลาห์ยังนำดาวซัลโวร่วมกับเจมี่วาร์ดี้โดยยิงกันไปแล้วคนละ 7 ประตู ส่วนลูกากูและโรนัลโดเพิ่งยิงไปได้แค่ 3 ประตูเท่านั้น โทมัส ทูเคิล เฮดโค้ชเชลซี ออกโรงกระตุ้นไคฮาเวิร์ตและคาร์ลัม ฮัดสันโอดอย ให้ตั้งใจซ้อมดีๆ พิสูจน์ตัวเองว่าคู่ควรกับการลงเตะเกมนอริชสุดสัปดาห์นี้ เพื่อขัดตะทับตัวหลักที่บาดเจ็บ เชลซีถล่มมัลโม่ 4-0 ในรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีก แต่แลกด้วยการเสีย 2 กองหน้าโรเมลู ลูกากูที่เจ็บข้อเท้า กับติโมแวร์เนอร์ที่เจ็บต้นขา ทำให้อาการเจ็บ ไม่สามารถฟาดแข้งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์วันเสาร์นี้ได้ โอกาสจึงตกถึงตัวสำรองแล้ว ทั้งไคฮาเวิร์ตและคาร์ลัม ฮัดสันโอดอย ซึ่งต่างก็ปั้นกันทำประตู1ลูก ใส่มัลโม่ ดังนั้นวอตวัย 49 จึงปลุกเร้า2หนุ่มให้รักษาผลงานเพื่อชิง 11 ตัวแรกในเกมลีก มีโอกาสเสมออยู่แล้ว และเช่นกันก็จำเป็นจะต้องพิสูจน์ว่าเหมาะสมด้วย ถึงจุดนี้พวกเขาสามารถพิสูจน์ความสามารถได้แล้ว เพราะเราต้องไร้โรเมลู ลูกากูและติโมอีกหลายเกม ดังนั้นเชื้อเชิญทุกคนมาร่วมแข่งขัน เพื่อโอกาสถูกส่งลงสนาม และเมื่อถูกส่งลงไปแล้ว ก็ต้องแสดงเห็นถึงความกระหาย ความกระตือรือร้นที่จะทำผลงานอย่างเด็ดเดี่ยว เมื่ออยู่ในกรอบเขตโทษ เรื่องมันก็เป็นแบบนั้น และพวกเขาทำได้เมื่อคืน แต่มันก็คงมีเรื่องให้พัฒนา และในเกมวันเสาร์เราจะต้องเล่นด้วยความกระหายและกระตือรือร้น ไม่ว่าใครจะลงตัวจริง เพราะทีมต้องการประตูเพื่อชนะในเกม เราจำเป็นจะต้องหาทางออกเพื่อรับมือเวลาไม่มีลูกากูและติโม เรื่องนี้มันชัดเจน ทุกคนจะมีส่วนร่วมในการชิงตำแหน่งตัวปิดสกอร์ของทีม ตัวเลือกกองหน้าสิงห์บลูน้อยลงไปอีก หลังคริสเตียนพูลิซิชเจ็บข้อเท้าก็เดี้ยงอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งนั่นเท่ากับว่ามีฮาคิมซีเยกคนเดียวเป็นทางเลือกเท่านั้น โจโค นักวิเคราะห์ของ BT Sport ออกโรงยกย่อง เอดูอาร์ เมนดี้โกมือหนึ่งของเชลซี ว่าเป็นผู้เล่นที่ยากจะหาใครมาทดแทนได้ ดังนั้นการขาดหายไปในช่วงต้นปี 2022 ให้กับทีมชาติเซเนกัลในรายการแอฟริกันคัพออฟเนชั่นจึงน่าสนใจว่าเกปา อาริซาบาลากาจะขัดตาทัพได้ดีแค่ไหน โกวัย 29 ปีลงเล่นไป 10 นัดทุกรายการนี้ทำไปถึง 7 คลีนชีตล่าสุดถล่มมาโม่ 4-0 รอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีก เมื่อมีฟอร์มมือปลาหมึกที่ช่วยเชลซีเก็บชัยชนะสำคัญก็ยิ่งทำให้โคตั้งคำถามว่า หากในด่านเซเนกัลไม่อยู่หลายสัปดาห์จะส่งผลต่อทีมหรือไม่ สารพัดเซฟที่เขาทำเอาไว้ในช่วง 6 เดือนหลังมานี้มันถือว่าล้ำโลกมาก อย่างไรก็ไร้ข้อกังขาว่าเขาคือผู้เล่นที่สำคัญที่สุดเคียงข้างเอ็นโกโลกองเต้ผลงานของเขาช่วยคุณชนะเกม เกปาเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากตั้งแต่แมนดี้ก้าวเข้ามา นั่นจึงน่าสงสัยแล้วว่าเขาจะสามารถอุดช่องว่างผลงานได้หรือไม่ แต่อย่างน้อยก็ได้ตอบแทนความไว้วางใจที่มอบให้โดยปีเตอร์เช็ค เซเนกัลเป็นตัวเต็งแชมป์กลุ่มของแอฟริกันคัพออฟเนชั่น 2021 โดยอยู่ร่วมกลุ่มกับซิมบับเว มาลาวี และกินี โอลิเวีย ชิลูเลือก 4 เพื่อนร่วมทีมที่ดีที่สุดในอาชีพ โดยมีชื่อของเมสันเมาส์เป็นหนึ่งในนั้นด้วย โอลิวิเย ชิรูกองหน้าตัวเก่าของเอซิมิลาน เลือก 4 เพื่อนร่วมทีมที่ดีที่สุดในอาชีพ หนึ่งในนั้นคือเมสันเมาส์ ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศส เลือกซานติกาโซล่าเป็นเพื่อนร่วมทีมดีที่สุดที่อาร์เซนอล และเลือกเอเดนอาซาเป็นเพื่อนร่วมทีมดีที่สุดที่เชลซี ขณะเดียวกันหัวหอกวัย 35 ยังเลือกเมสันเมาส์และไคฮาเวิร์ด 2 ดาวรุ่งของสิงห์บลูด้วย หนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดที่ผมลงสนามด้วยที่อาร์เซนอลก็คือซานติกาโซล่า ส่วนที่เชลซีคือเอเดนอาซา ที่เชลซียังมีดาวรุ่งฝีเท้าดีอีกหลายคน เมสันเมาส์กับไคฮาเวิร์ดระดับของพวกเขาสูงกว่านักเตะรุ่นเดียวกัน ผมกำลังมองดูพวกเขาเติบโตขึ้นเป็นนักเตะชั้นยอด เมสันมีศักยภาพและจิตใจที่แข็งแกร่ง ผมบอกเขาไปว่านายคู่ควรที่จะประสบความสำเร็จ เวิร์สแอนด์ฮาเวิร์ดความเหมือนที่แตกต่าง มิดฟิลด์รายนี้เพิ่งจะอายุ 18 ปี แต่เขากำลังทำสถิติที่ไบอารีนาและตอนนี้ก็รับใช้ทีมชาติเยอรมันชุดใหญ่ไป 4 นัดแล้ว โลธามาทิอุสไม่สามารถเก็บซ่อนความประทับใจที่มีต่อฝีเท้าของไอ้หนูรายนี้เอาไว้ได้ อดีตกัปตันทีมชาติเยอรมันที่เคยพาทีมชาติเยอรมันไปถึงแชมป์ฟุตบอลโลกปี 1990 จากการเล่นตำแหน่งกองกลาง ซึ่งก็ทำให้เขาคว้ารางวัลบัลลงดอร์ ดังนั้นหากมัทธิอุสยกย่องดาวเตะรายนี้ มันจึงควรค่าที่ใครหลายคนใช้ความสนใจ เขาเป็นนักเตะที่มีความสามารถ เขาจะเป็นไคฮาเวิร์ดคนที่2เขาจะมีเส้นทางตามรอยไคฮาเวิร์ด อีกไม่กี่ปีข้างหน้าเราจะได้เห็นเขาเล่นให้กับทีมชาติเยอรมัน เราจะเห็นเขาเล่นให้กับทีมใหญ่ในยุโรป เรียกได้ว่านั่นคือการเปรียบเทียบที่เหมาะสม ทั้งเวิร์ดและฮาเวิร์ดต่างก็มีพรสวรรค์เกินวัย โดยฮาเวิร์ดนั้นเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดของเลเวอร์คูเซ่นและเป็นแข้งอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ ก่อนจะย้ายไปอยู่กับเชลซีในปีที่แล้ว